มินิมาร์ทนะคะสบายดีพี่น้อง มื่อนี้นะคะมาอยู่ที่แฟนตามินิมาร์ทนั่นเอง
ฝั่งลาวพี่น้อง มีมินิมาร์ทนี่พี่น้องเนาะ
ใช่กับเซเว่นนั่นแหละเนาะเราจะเข้ามาเดินข้างในเอาเป็นไง
มากับสาวเอื้อยสองคนค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่งตัวเหมือนจะไปดำนากันนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องถอดเกิบใช่ไหม ถอดเกิบไหมไม่ต้องใช่ไหม
ต้อง
สาวเอื้อยเข้าเซเว่นครั้งแรก เป็นยังไงคะ อ่ะกูอยากบอกเซเว่นเนาะ
อันที่เขามาที่มาให้เบิ่งอันแบบ
โผนได้ แล้วมีหยังแน่นะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกัน มีหมาทางฝั่งลาวอุ้ยมะพร้าวหอมก็มีอีกเอ้ย
นี่แบบนี้
อะไร มันหอมจะบอกแบบนั้นนะ
หอม
เออมึงซื้อเดี๋ยวกูฉีดน้ำ
เริ่มได้แต่หาสี
แม่นบ่ ดมได้บ่ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านวันนี้ สาวเอ๋ยมาเข้าเซเว่นลาวครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ เซเว่นฝั่งลาวค่ะ จ้าเอ๋ กูสิซื้อขนมอยู่เลย
กิน
มึงดูทงมือก็เอาของมานำ ซื้อมาฝากกระถินก่อน <coughs> อันนี้อีหยังนี่เป็นตาแสบแท้นี่นะ อีเอ้ย สุวรรณีหมากนัดกวน
ต้องหากิน
สุวรรณีอยู่สวรรณเขต เอาแบบหอมๆบ่อีหยังสันนี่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 
อันนี้หอมอยู่แล้ว
อืม
หอมแต่บทน
<coughs> ตัวใดมันทนนะ
หอมข้าวเดียวกับ
มันเข้าเซเว่น มันเข้าเซเว่นนะมันบ่เบิ่งอิหยังพี่น้อง มันบ่เบิ่งแนวอื่นเลย
อะไรนี่นะ
เป็นตาแซ่บพี่น้องจ๋า เซเว่นผังลาว สบายดีพี่น้อง หน้าตาเหมือนคนจะไปดำนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราจะไปใส่เฮาบ่ค่อยแต่งตัวนะพี่น้องเนาะเอาแบบบ้านๆพื้นๆเฮาเลย กะคนก็สิมองหน่อยจักหน่อยได้
กลิ่นโฟม มันมีกลิ่นกุชชี่กลิ่นกุชชี่โคตรหอม
ไปพาเดินพาพี่น้องเดินเบิ่ง โอ้ด้านนี้สิเป็นอาหารสด อีเอื้อยอาหารสด อีหยังนั่นน่ะ ฮะ คือบ่เคยเห็นไหม
สตรอเบอรี่
เฮบูบอยบ่เฮบูบอยบ่ พี่น้องเอ้ย
ใช่บอย
อีหยังอันนี้น่ะปากงัว แนวอยู่แนวกินหลายอีหลีเอ้ย โอ้ พวกไก่จอพวกอันนั้นมีหมด อิหยังนี่เอื้อย กินบ่เป็นดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย
นะแนะนำบำรุงร่างกายนี่นะ
ไม่ใส่
น่าดูนี่
<coughs> ไม่ใส่ น้ำนายพระอีตู
<laughs>
<laughs> เน่ามึง
อันจะได้ดีไหม
บ่ได้แคบเอา
หนาเซเว่น
มึงสิเอาหยังเดี๋ยวนี้
ห้าน้ำแบบ
อิหยังนี่น่ะ จันแก้ว
ยังจะน้ำมะพร้าวโอ้ย
น้ำมะพร้าว กินได้บ่
ก็ได้
กินโลดนะ
โอ้ยน้ำมะพร้าวเขาใส่อะไรดิผสม
อ๋ อ
กินได้ยังมาทำอาหารกัน
มันเป็นหยัง เป็นวิตามินบ่
ถ้าแบบพี่น้องฮะสิอีก2 วันเราฮะสิเริ่มไปเด้งนะคือได้หาเนี่ยบำรุงร่างกายนิดนึงนะคะ
โอ้ ฮึ ฮึ ฮึ
ฮะ
โดย
เริ่มจะไปเด้งอีก2 วันนะ
น้ำหยังน่ะ ฮะ บ่เคยกินพี่น้องเอ้ย เราต้องถามเพราะว่าเราบ่เคย
ที่ Beauty Bright
มันแซ่บอยู่บ่
น้ำมันมะพร้าว สิลองไปกินเบิ่ง
อ๋อ
ตัวนี้แหละ
คือสิแซ่บเนาะ
ไม่ใช่ อันนี้ตื้อแบบ ก่อนจะซื้อแบบนี้นะไปกินนะ
อิหยัง อ๋อ มันเป็น มันเป็นหมัก
เป็น
อันดอง
มาค่ะ
เป็นของดองแม่นบ่ แซ่บอยู่อีเอื้อย
แม่จะได้
มึงอย่ามาตั๋วกู
นี่
เออ ลูกสาวมักอยู่ เบิ่งๆสิเอาให้มันก่อน
โปรตีน
อีแม่เราอยากกินแบบนี้ว่าซั้นคือบ่มีแบบอันเป็นแผ่นน่ะอีเอื้อย ทาโร่ โอ้ย ถุงน้อยโพด ถุงใหญ่ๆบ่มีบ่เนาะ ทาโร่นี่ โกแก่ค่ะ รสกะทิ ตัวนี้ล่ะ
ต้องใส่มึงวะ
แม่นแต่เจลล้างหน้า
เอ๊ะเขาเจียวผมล้างหน้า
โปรโมตให้เขาแล้วกู
จะไปลองใช้สักหนึ่งซอง
ใส่บักพร้าวคือบ่มีเนาะอัน ฝอยทอง
ต้องบำรุงช่วงนี้แบบเตรียมตัวจะไปเร่งแล้วนะ
ใส่บักพร้าวบ่มีเนาะ
ตัวซื้อนะแบบนี้ไม่น่านะบ่เห็น แค่ไปใส่ตัวซื้อนะ
ไส้กรอกหมูหยอง
หาบ่เห็นมือน่ะ เออนู่นละฮะในบอกเรื่องราคาของดีแบบนี้ก็มีไหม
นะ โอ้ย <laughs> มันบ่เห็นพี่น้อง
อ่ะมาให้หนูอุ้มอย่างสิตี
ผูกกระตา
พอนะ
เด้แบบกูกินนี่เอ้ย
นี่
เออเฮ้อนี่ๆชานะเออ ขวดเท่าใดเนาะ 8,000
8,000 ลองเบิ่งบ่
เออ
กูชิม
อืมชิมโลดมื้อเช้ากูกินไปขวดหนึ่งแล้ว
นักลูกกินโบราณแบบนี้
บ่เบิ่งรสนี่เป็นตาสิแซ่บไหม
นี่ที่หนูกิน
มันแซ่บ
จะเมื่อจะมาแหวะใหม่อีก
นั่นน่ามาแล้วคันกูพามาแล้วติดใจ
แน่นอนสิ มาแบบคะแนนหนาอะไรแบบนี้คะแนนหนาแบบนี้ สีนี้สมเกินไปสองสี มีสีเดียว
อ๋อแนวนั้นวะ
ราคาหลาย ตัวบำรุงสายตาบ่มีบ่
เขาบ่เขียน เด้น่ะราคามันนั่นน่ะ
อันนี้15อันนี้40
ไปเอากระต่ามาใส่แล้วหิ้วไปให้เขาเจ้านี่ บัดแล้วจั่งเก็บแยกออกของกูกับของมึง <laughs> เหนามึง <laughs> บัดแล้วจั่งให้เขาเจ้าคิดเทื่อละอย่าง โอ้พี่น้องเอ้ยขากปัญญังเทื่อหน้ามันสิมาอีกว่าซั่น
พี่น้องตอนแรกวันที่อันเอาแต่อันนี้ไปซิ่งเมืองนะ
อืม
มากเลยกัน
อืม
และเอียงของเพิ่งของยา
อืม
เอาอีกว่าอันนี้ไอศกรีมอายุ
บ่กูอิ่มละอันนั้นมีแต่ของลูกๆดอกพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะ
อันนี้คือบำรุงร่างกาย
เมื่อก็กินนำกัน เบิดแล้วเบิดแล้วเอาเบิดแล้ว
เบิร์ด
เอาไปเอาให้มันคัก
เบิร์ดอะไร
บ่ทาโร่เป็นห่อใหญ่ๆบ่มีบ่
ฮาโลหอใหญ่
ข้อยเห็นแต่ห่อน้อยๆ อืมเบิดแล้วซะ
แม่
ตายเงินกูสิพออยู่บ่เอื้อย
ฮะ
ตายบ่พอ
เออมีอันนี้ด้วยแมสป๊อกกี้เด็ก
เออ จะหมดไปเท่าไหร่
119,000
ของข่อยบ่
แม่น
อ่ะจ่ายให้แหน่ 119,000 มันไป200กว่าบาทพี่น้อง
มาดูของหนูนะคะ <coughs> กว่าบาท
ของเฮาเบิดไปคันเป็นเงินบาทก็200กว่าบาทพี่น้องเอ้ย <coughs> เหลือเงินในกระตา สาวเอื้อยจัดไป เอามาของอานะในถุงยางนะ
มันก็คล้ายๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านนั้นบ้านเขาอันนี้ก็เลย
<laughs>
อันนี้คือมินิมาร์ทนั่นเองนะคะ
ของกูหลายกูของมึง
60 แต่อยากไปเป็นลูกสลา
<laughs> มึงไม่มีลูกกูมีลูก <laughs> กูก็เลยเบิดหลาย
อะไรก็
62
<coughs> ออกก่อนมันก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> มันก็หนาเขานะพี่น้องมันเย็นๆนะเป็นตาอยากเป็นตาแบบว่าอยากนั่งเล่นนอนเล่นพี่น้องเอ้ย มันถืออีหยังของมันเด้อันนี้เด้ ตุกน้ำมันเป็นเวรละบาดในเมื่อจะได้ถือกระตุกน้ำมันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ยัง ฮะ
เอาบ่มีใบอย่างอื่นบ่มีแต่ใบอาซี
เหิน มึงเห็นผู้บ่าวแม่นบ่
สายผู้หญิงค่ะ
เอ้าผู้ยืนอยู่หั่นน่ะ
บอดูไปเงินแล้วหนูอยากหัวรอจากทองขนาดแบบ
อีเอื้อยเบิด100กว่าบาทพี่น้องเฮาน่ะเบิด200กว่าบาท
อันนี้ไปบำรุงตัวเองนั่นเอง
<coughs> อันนี้มีห้องบำรุงลูกเฮาพี่น้อง
ธรรมดาเลย
แม่น
ยังน้ำมันอีกพี่น้องเอ้ย
พอ ไปใส่กระแจหล่น ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่ไสกันยังบ่ฮู้ไปออกแต่เซเว่นก่อน
นี่เห็นค่ะนะ
เบิดเงินแล้ว
เดี๋ยวของเตะนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลับมาเนาะ
งัวไผซะ
กลับมาเกิดเรื่องพี่น้องมาเฮือนอะไรเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
จนสิพากูถิ่มแขวจะเหม็นสะอาดห้องมาสุดทาง
ว่าไปกินอิหยังเนี่ยที่ฉันยังอยู่ใน
สบายดี
<coughs> เอ้ยให้กูซิมนะ มันเป็นจั่งใด
น่ากินยังสามเรื่อง บ่เยอะ ก็เราเขาตลอด
<coughs> กลับมาเกิดเรื่องกับท่านผู้ชมน้องสละว่างัวเฮามากินข้าว
คล้ายๆคือน้ำลิ้นจี่
ไว้
ดำแบบใดเวอ
จังได๋เขาก็บ่เห็น ได้ยินแต่เขาว่า
จาง
เขาจะเห็นอยู่เฮ้ย
เอา
หากัน
ประเทศปลาดำว่าคือบ่งัวประเทศปลาดำ
อัน งัวอีแม่อีดำบ่ งัวดำกับงัวแดงงัวสิมีงัวไผ
<laughs>
งัวเขาอันนี้ก็บ่มีมีงัวดำ
หาคันสีดำน่ะเองบ่มี <coughs> หาคันนั้นสีหม่นกับสีแดงน่ะมี คันดำปอดน่ะบ่มีงัวเองบ่มีดำปอด
แต่บ่ถามหำเหละกับหมดใหม่เด้
เออต้องถามคำแหล่ซะก่อนใหม่ว่ามันดำส่ำใด พี่น้องเอ้ยมาผัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่เห็นงัวอยู่ในโรงเรียนก็มัน เฮาระยะมันรอด
แต่เก่ามันบ่เห็นออกเนาะ สงสัยมันหิวบ่จ๊ะ
ยังมันรอดขนาดงัวเขายังรอด แต่ว่าผุเบิดเลย
แม่นๆ เออต้องถาม
อยากให้ว่าเอาเลยกางเกง
เดี๋ยวสิไปเช็คพอดีแท็กซะก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้องถามคำแหล่ <laughs> กินหลายเติบบ่
หลายเติบมาหักกัดตะปายเขา
เออใครอยู่สกัดแต่ปลาย ก็แม่นเป็น XL น่ะกูสิซื้อเอาต่อมัน มาฮอดเฮือนพาอัน
ไม่มีแคล
งัวกินข้าวพี่น้องเอ้ยโทรนำให้หยังเกาะ
อีด่าพี่เด้อ
<laughs> สัวลิ <laughs> เจ้าละครึ่งรถซอยเอื้อยอยู่ยันมันพาล้ม
บอกว่าอยาก
<laughs>
เขามา
สาม
โทรไปโทรไปสิด่าว่าซั่นฮอดไสแล้วว่าซั่น
น้อย
สุภาพพากันนั่นน่ะพี่น้อง
แขกกินหมูกระทะอีก
<coughs> พากันขึ้นไปธุระหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปแวะกินหมูกระทะพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาพาเอื้อยมาแวะเซเว่นพุ่นนางบ่คือเขาเซเว่นลาวเฮ้ยจังมาอ้ายอ้ายอยู่
มินิมาร์ทบ่แม่นเซเว่น
เอ้าก็กูเอิ้นละเซเว่นลาวเนาะ <laughs> ทางลงของหมอเฮ้ย
โอ้
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สบายดี